สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาทำไม มาทำไม <laughs> วันนี้อากาศดีอีกแล้วนะคะ อากาศดีตอนนี้อยู่ที่ สิบ องศา มาเตรียม เก็บพวกนี้ ลงห้องใต้ดินนะคะเพื่อนๆ ถ้าบางคนเขาก็เอาไว้ในโรงเก็บของอะไรอย่างเงี้ย โรงเก็บของยายมันน้อยเนาะ ก็เลยเอาไปลงไว้ในห้องใต้ดินเนี่ย เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะคะ เนี่ย ทุกอย่างไม่เหมือนบ้านเราเนาะ ปล่อยทิ้งไว้ ข้างนอกบ้านได้ตลอด อันนี้หน้าหนาวทุกอย่างต้องเก็บหมดนะคะ เดี๋ยวหิมะมันจะตก มันไม่ได้ใช้แล้วก็ต้องทำความสะอาด เก็บนะ แฟนยายเขาจะเอา น้ำมาล้าง ล้างแล้วก็ให้มันแห้งแล้วก็เอาลงห้องใต้ดินนะคะ นี่ อากาศเริ่มเย็นแล้วปกติ <laughs> ของทุกๆปีนะ ของทุกๆปีช่วงนี้ตื่นเต้นจะได้กลับเมืองไทย <laughs> ปีนี้ นี่อันนี้คือคือถังรองน้ำนะคะ ก็ล้างเก็บเหมือนกัน เพราะว่า ถ้าเอาไว้ก็ ถ้าน้ำมันเป็นน้ำแข็ง มันก็จะทำให้ถังแตก เนาะ ก๊อกน้ำก๊อกน้ำนอกบ้านอย่างนี้ก็ปล่อยน้ำทิ้งหมดเลยเนาะ เพราะว่าไม่ให้น้ำมันค้างอยู่ในท่อ ถ้าน้ำมันค้างอยู่ในท่อก็มันเป็นน้ำแข็งมันก็จะจะทำให้มันตึงทำให้ท่อมันแตกเนาะ ต้องปล่อยน้ำออกหมดเลย ปิดวาล์วน้ำหมดเลยนอกบ้านเนาะ เราก็มาทำงานในบ้านกันนะคะเพื่อนๆ เออ ตอนยายเอ่อทำสวนคนเดียวมีคนถามว่าแฟนยายไม่ช่วยเหรออะไรเงี้ย ก็ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ทำเนาะ อีกอย่างหนึ่งแฟนยายไม่ชอบเข้ากล้องเห็นไหม แฟนยายทำนอกบ้านยายก็ทำอยู่ในบ้าน เนี่ยอันนี้คือพริกที่ยายส่องไฟไปเก็บวันนั้นนะเห็นไหมเขาสุกตามมาเรื่อยๆแต่จะออกเหี่ยวหน่อยก็จะทำเป็นพริกแห้งก็ได้เนาะเนี่ยตากไว้อย่างนี้ให้มันแห้ง แต่ว่าพริกแห้งยายเยอะแล้วยายว่าจะเด็ดไป แช่แข็งไว้เนาะเห็นไหมมันมันออกเหี่ยวเหี่ยวเนี่ยถ้าเราตากไว้นานๆเนี่ยมันก็แดงมันก็สุกไปเลย กำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีเพื่อนๆจะเป็นพริกแห้งหรือว่าจะ <laughs> แต่อันเนี้ยเนี่ยยายเก็บมารอบสุดท้ายวันนั้นนี่อันนี้ไม่เหี่ยวนะคะเนี่ยเริ่มแดงหมดแล้วนี่ เนาะเดี๋ยวยายจะเด็ดขั้ว เด็ดขั้วมันออก อันนี้เนี่ยดูดิ จำได้ไหมที่ยายส่องไฟไปเก็บโอ้นานแล้วนะเนี่ยสิบวัน ได้ละมั้งนี่โอ้เลยสิบวันละมั้งนี่ เดี๋ยวในสวนก็เดี๋ยวถ้าเกิดอากาศมันถ้าเกิดดูพยากรณ์อากาศถ้ามันจะหนาวหนาวยายก็จะไปเก็บมาอีกเนี่ย ก็ได้เยอะอยู่หรอกนะพริกแดงปีนี้ เดี๋ยวยายขอขอเด็ดขั้วก่อนนะคะ เนี่ยทำนู่นทำนี่เสร็จก็จะใกล้ไปถึงเวลาทำกับข้าวแล้ว คนสุดท้ายอันนี้ยายจะเอาไปแช่แข็งนั่นแหละ มันเหี่ยว แต่ก็ช่างเถอะ เอาไว้คั่วเอาไว้คั่วตำน้ำพริกเนาะส่วนอันที่ตึงๆอย่างนี้เอาไว้ทำน้ำจงน้ำจิ้มอะไรเนาะเพราะว่าพริกแห้ง เอ่อถ้าเกิดเราไม่มีจริงๆเราก็เอาพวกนี้มาตากได้แต่พริกสดนี่มันไม่ไม่ได้เนาะพริกสด <laughs> พริกแห้งเอาพวกนี้มาดัดแปลงได้แต่พริกสดไม่ได้เนาะแช่ไว้ดีกว่า เวลาเรากลับเมืองไทยซื้อพริกสดมาก็หนักซื้อพริกแห้งมามันเบาดีเนาะเออนั่นแหละ เอาไปแช่ไว้ แช่สดๆนี่แหละไปเดี๋ยวยายจะไปทำกับข้าวให้แฟนก่อนเดี๋ยวไปเอามันฝรั่งก่อน เขาจะกินเฟรนช์ฟราย มา นี่ วันนี้พี่หมื่นเขาจะกินเฟรนช์ฟราย ไม่เอาไม่ได้เอาไปขุดนะคะเนี่ยที่ขุดมาไว้วันนั้น เหลือแค่นี้เดี๋ยวหมดก่อนแล้วค่อยไปขุดใหม่ ขุดคราวนี้จะขุดให้หมดเลย เนาะ เอาไว้ไม่ได้เดี๋ยวหนูกินหมด ทำการล้างเรียบร้อยนะคะล้างเสร็จแล้วก็ปอกปอกเสร็จแล้วก็หั่นหั่นเสร็จแล้วก็ทอดง่ายๆสไตล์เยตานะคะ ปอกเสร็จแล้วหั่นสดๆทอดสดๆนี่นะเพื่อนเฟรนช์ฟรายใหญ่ ต้องทำอะไรมาก มันฝรั่งสดๆทอดสดๆ มาเสร็จแล้ววันนี้ยายจะใช้หม้อนี่ทอดนะคะ หม้อนี่ทอดง่ายๆเนาะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวน้ำมันกระเด็นไม่ต้องอะไรเลยแต่ว่ามันต้องใช้น้ำมันเยอะยายเลยขี้เกียจใช้ น้ำมันอย่างน้อยอย่างน้อยก็ สองลิตร สองลิตรแล้วพอเราทำเสร็จแล้วน้ำมัน นานๆเราจะทอดทีนะอืมยายก็เลยไม่ค่อยได้ใช้แต่มันสะดวกดีเนาะพอดีที่เหลือน้ำมันยายเพิ่งทอดไก่ เลี้ยงแขกวันก่อนยายก็เลยเดี๋ยวมาทำ ทอดมันฝรั่งในนี้เลยเฟรนช์ฟราย ค่ะ ยายทอดในหม้อนี้ ทีนี้ก็จะทอดอกไก่นะคะยายหมักไว้แล้ว ชุบแป้งทอด นี่นะคะ นี่แฟนยายจะ ทำหมูรมควันอีกแล้ว ยายว่าจะลักหมูสักขีดหนึ่งเด้อยากกินแกงฟักทอง <laughs> จะไปเอามาจากห้องใต้ดินมันก็เยอะเนาะเนี่ยยายไม่ชอบกินหมูเท่าไหร่ลักเอาสักขีดหนึ่งวะ เดี๋ยวถามก่อนยังไม่ได้ดองนะคะ นี่แกงส้ม แกงส้มเมื่อวาน เนาะ นี่นะคะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วกับข้าวแฟนยายเนาะนี่ ยายกำลังอุ่นแกงส้มอยู่ อกไก่ชุบแป้งทอดแล้วก็สลัดนะคะ แล้วก็น้ำแอปเปิ้ลนี่แค่นี้แหละเนาะ ส่วนยายตาก็กินแค่นี้นะคะแกงส้มถ้วยเก่ากับข้าวเปล่าแค่นี้เนาะเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวสายๆก็เดี๋ยวจะไปขนของลงห้องใต้ดินกันนะคะ เนาะเดี๋ยวกินข้าวก่อน ค่ะเดี๋ยวจะเอาลงห้องใต้ดินวันนี้พายุเข้าลมแรงมากเลยจริงๆเขาบอกว่าพรุ่งนี้น่ะพายุเข้าแต่มันเริ่มมาแล้ววันนี้เพื่อนๆเนี่ย พรุ่งนี้เตือนมาว่าพายุจะลมจะแรง นะคะเดี๋ยวพากัน เก็บ มาทีนี้เราก็มาเก็บหัวรักเร่นะคะ ก่อนที่พายุจะเข้าฝนจะตกพรุ่งนี้ นี่มันเริ่มแห้งแล้ว ถามว่ามีคนถามว่าเก็บไว้ทำอะไร <laughs> ก็เก็บไว้ปลูกปีหน้านั่นแหละเนาะ นี่มันหนักนะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยยายไม่เก็บเอาหรอกหัวแบบนี้ เพราะว่ามันเยอะ มันก็ปลูกได้นะเดี๋ยวปลูกไปมันก็มี มีไอ้นั่นออกมายอดออกมายายขอเก็บก่อนเด้อ นี่ มีอยู่สองกอง นี่นะคะซูกินี่ปกติยายไม่เคยเก็บไว้ละ <laughs> ปีที่แล้วยายเก็บไปกองไว้ที่ขยะ เพื่อนในหมู่บ้านมาเก็บแอปเปิลเขาขอไป <laughs> เขาเอาไปให้ไก่เออ อันนี้ยายเก็บไว้ก่อนเผื่อหน้าหนาวไว้ต้มซุป เนาะ มันคล้ายๆพอแก่อย่างนี้มันคล้ายๆแฟงนะเพื่อนๆที่เขาต้มซุปต้มอะไรเนาะ ปะนี่แหละเพื่อนๆฝักทองยายได้แค่นี้มันไม่แก่ มันไม่แก่มันก็ไม่เหนียวเนาะแต่เอาไว้ก่อนดูก่อนว่าจะทำเมนูอะไรกินเนาะ ส่วนซุกินี นี่ซุกินียายไว้ตรงนี้ <laughs> เอาไว้ครึ่งทิ้ง ครึ่งทิ้ง ครึ่งเก็บไว้ <laughs> ถ้ามันรอดก็รอด ถ้ามันไม่รอดก็ทิ้ง เหมือนอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าปีที่แล้วยายทิ้งไว้ที่กองขยะ เก็บทิ้งแล้วเนาะว่าไม่เอาปกติฝรั่งแก่แล้วก็ไม่กินหรอกมันไม่ค่อยอร่อยแล้วเนาะ แต่ว่ายายก็อย่างนี้แหละ ปีที่แล้วข้างคนในหมู่บ้านเอาไปมันเหลือลูกหนึ่งพอยายเอามาทำกินมันก็โอเคอยู่นะทำใส่น้ำซุปเวลาเราต้มซุปอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆนี่ให้ดูดอกไม้หน่อย คิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ ดอกไม้นี่ชอบบานตอนนี้สวยสวย พุ่มใหญ่ยายทำหักนะน่าเสียดายทำยังไงเนาะยายจะหาพันธุ์แบบนี้มาปลูก ทนหนาวนะยายไม่รู้จักชื่ออะไรเนาะไม่รู้จักชื่อเขาสวยเนาะเพื่อนเนาะนี่